ครับวันนี้นะครับก็มาแนะนำอีกหนึ่ง product นะครับที่ต้องบอกเลยว่าเกี่ยวกับระบบไฟนะครับผมหลายคนที่แบบเล่นเครื่องเสียงอ่ะต้องบอกว่าระบบไฟเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะว่าจริงๆทุกอย่างที่เราการใช้งานของระบบเครื่องเสียงครับจุดเริ่มต้นมาจากแน่นอนครับระบบไฟครับผมนะซึ่งวันนี้ครับ Audio Lab ออกตัวสินค้าใหม่ล่าสุดนะ AUDIOLAB DC Block 6 ซึ่งเป็นตัวกรองกระแสไฟ ซึ่งมันมีการทำงานที่มากกว่าตัวกรองทั่วไปยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความพิเศษกันนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะไปถึง DC Block 6 เนี่ย เดิมช่วงปีที่ผ่านมาครับ Audio Lab ได้ปล่อยตัวเรียกว่าตัวกรองไฟตัวรุ่นเล็กเริ่มต้นเนี่ยออกมาละ 1 ตัวก็คือตัว DC Block นะซึ่งต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมากนะโอ้โหต้องบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยขายไปหลายร้อยตัวเลยทีเดียวนะซึ่งวงจรของเขาเนี่ยครับมันจะประกอบไปด้วยอย่างที่บอกการกรองไฟเนี่ยก็จะลดสัญญาณรบกวน RF EMI ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นขยะ noise ของสัญญาณที่เข้ามากวนในเรื่องของระบบไฟทำให้เสียงเนี่ยการจ่ายกระแสเข้าไปแล้วก็เสียงเนี่ยมีความขุ่นมีความมัวมากขึ้น โดยหลักๆแล้วของการกรองไฟเนี่ยครับมันก็จะช่วยในเรื่องของทำให้เสียงเนี่ยมีความสะอาดความเคลียร์นะครับผมแต่ว่ามีอีกจุดหนึ่งที่นักเล่นที่มีความพิถีพิถันเป็นพิเศษเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช้ตัวกรองไฟกับอุปกรณ์ 1 ชิ้นก็คือพวกที่เป็นตัว power amp นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ตัวกรองไฟเนี่ยครับ เอา power amp มาผ่านเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเขาเรียกว่ามันจะฉุดกำลังไฟการจ่ายกระแสเนี่ยให้ drop ลง แต่ว่ากับ DC Block เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใช้การจ่ายกระแสได้แบบเต็ม เพราะฉะนั้นเรื่องอาการอั้นของกระแสไฟจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะแต่มาถึงวันนี้ครับ เพิ่มเติมขึ้นมาคือการอัปเกรดจาก DC Block ธรรมดาเป็น DC Block 6 นะฮะตามชื่อเลยก็คือแน่นอนตัว DC Block 6 เนี่ย หลังเครื่องครับจะสามารถต่ออุปกรณ์ได้ถึง 6 ชิ้นนะครับผมแล้วก็การจ่ายกำลังไฟแน่นอนว่าความอั้นไม่มีแน่นอนยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือตัวนี้ครับสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์เนี่ยก็เรียกง่ายๆว่าเกือบจะเบรกเกอร์ 1 ตัวละเป็นโหลดที่คุณใช้กับไฟห้องได้แบบสบายๆคุมได้ทั้งห้อง เพราะฉะนั้น 6 ช่องต่อของเขาสามารถรองรับกับอุปกรณ์เครื่องเสียงของคุณได้ทั้งชุดแน่นอนนะครับทีนี้มาดูความพิเศษของเขานิดนึงว่า DC Block 6 เนี่ยมันมี วงจรอะไรที่พิเศษกว่าตัวกรองไฟปกติทั่วไป อย่างที่บอกไปครับ ตัวกรองไฟมีหน้าที่หลักๆ คือลดสัญญาณรบกวน RF EMI ที่เข้ามากวนในกระแสไฟนะแต่ว่าตัว DC Block ตามชื่อเลยครับ มันจะ มีวงจรเพิ่มเติมคือ กันการรบกวนจากกระแสไฟ DC หลายคนสงสัย DC คืออะไรทำไมถึงต้องลดสัญญาณรบกวน เราไม่เคยได้ยินกันมาก่อนนะคือ ในวงการเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับ Audio Lab เนี่ยต้องถือว่าเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ออกแบบวงจรในการป้องกันกระแสไฟ DC กระแสไฟ DC เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือเกิดจากพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่เป็นเขาเรียกกระแสตรง ผมยกตัวอย่างโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ คุณจะต้องมีอะแดปเตอร์มีตัวชาร์จอะแดปเตอร์เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นตัวกระแสไฟที่เป็นกระแสไฟ DC นะซึ่งเวลาอุปกรณ์เหล่านี้ใช้ภายในบ้านนะครับ กระแสไฟที่เกิดขึ้นจาก DC พวกนี้มันจะวิ่งย้อนกลับเข้าไป แล้วก็กวนระบบของกระแสไฟภายในบ้านนะซึ่งในอุดมคติของการทำงานระบบของเครื่องเสียงแล้วเนี่ย เขาออกแบบมาให้เป็นกระแสไฟที่เป็น Pure AC เท่านั้นนะแต่พออุปกรณ์เหล่านี้มีกระแสไฟ DC กวนเข้ามา มันจะทำให้ curve ของ shift ของกระแสไฟเนี่ยถูกยกขึ้นนะครับผมซึ่งก็เป็นความผิดเพี้ยนที่เกิดขึ้นทำให้เกิดอาการแกว่งเสียงที่มันมีอาการเขาเรียกวูบวาบไม่มีความนิ่งนะครับผมซึ่งตัววงจรของ DC Block ตัวนี้ที่ Audio Lab ออกแบบมาเป็นพิเศษเนี่ยมันจะลดกระแสไฟเรียกว่าต้องบอกว่ากันเลยนะกันกระแสไฟ DC ตัวนี้ให้หายไปทำให้สัญญาณกลับมาสู่อุดมคติที่ต้องการ Pure AC แบบ 100% มากเพิ่มขึ้นนะครับผมทีนี้ข้อดีของเขาเห็นตัวนี้ไปแล้วนะแน่นอนว่าฟีเจอร์อื่นๆ ในเรื่องของการใช้งานครับ ตัวนี้จะต้องบอกว่าใช้งานเนี่ยสามารถต่อได้อุปกรณ์ถึง 6 ชุด แล้วก็ตัวสายไฟครับที่เขาให้มาเนี่ยจะมีสายไฟที่เป็น AC ขาเข้ามาที่ Input ของตัวเครื่องนะครับ รวมทั้งจะมีขาออกเนี่ยตัวนี้จะใช้เป็นปลั๊กไฟแบบ 44 ซึ่งจะเป็นปลั๊กหัวพิเศษนะครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นกันทั่วไปบ่อยนักนะ แต่ว่าข้อดีของทำไมถึงใช้ตัว 44 ก็คือมันจะเป็นตัวฝาครอบ ซึ่งเวลาเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีอาการคลอน คือจะยึดแน่นทั้งตัว ขาของ อิเล็กตรอน neutral แล้วก็ ground นะครับผมกับตัวเครื่องให้แน่นสนิท แล้วก็จะมีตัวเบ้ารับเพื่อไม่ให้กระแสตัวขั้วต่อเนี่ยมีอาการคลอนได้ เพราะฉะนั้นการจ่ายกระแสมันจะมาได้เต็มตลอด แต่ก็มีคนถามขึ้นมาเหมือนกันว่าสำหรับคนที่เล่นสายไฟเล่นอุปกรณ์อยู่ อย่างนี้การอัปเกรดจะทำได้ยากไหมอัปเกรดสายไฟนะต้องบอกว่าทาง HiFiTower ครับเราก็จัดทำสายไฟสำหรับอัปเกรดขึ้นมาด้วยนะก็จะเป็นสายไฟที่เป็น Audio Grade ที่เราใช้เป็น DIY ทำขึ้นมานะครับผมเป็นเส้นนี้ก็สามารถใครที่อยากจะอัปเกรดก็สามารถมาเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับผมเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติม แต่ว่า standard ในตัวเครื่องเขาก็จะให้สายไฟอย่างเงี้ยมาให้อีก 6 เส้นสำหรับไปใช้กับอุปกรณ์ 6 เครื่องที่จะใช้งานกับตัว DC Box ตัวนี้นะครับผมในเรื่องของเสียงแน่นอนว่า คุณภาพเสียง ความสงัดประกายเสียง detail มาได้ครบ แล้วก็จุดเด่นของ Audio Lab ในเรื่องของการ fine tune ครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงของการฟังเพลงและดูหนังแน่นอนว่า Audio Lab พิถีพิถันในจุดนี้มาก ๆ อุปกรณ์ตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้กับทั้งระบบของ Audio นะครับผม 2 Channel หรือว่าจะเป็น AV System พวกระบบที่เป็น Home Theater ก็สามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวหน้าจอนะครับตัวนี้จะมีหน้าจอเป็น OLED บอกสถานะไฟขาเข้าในการทำงานว่ากระแสไฟตอนนี้ Input ที่เข้ามาเนี่ย กระแสไฟบ้านของเราเนี่ยมีอาการแกว่งมากน้อยขนาดไหนนะอย่างตอนนี้ที่โชว์อยู่ประมาณ 230 มันก็แกว่งแหละ 230 231 แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าช่วงที่มีการใช้ไฟกันแบบ peak ๆนะคือเปิดพร้อมกันทั้งบ้าน หรือว่าหลาย ๆ บ้านที่ใช้งานบ้านอื่นกลับมาช่วงทุ่ม2ทุ่มเนี่ยกลับมากินข้าวดูหนังพร้อมกันเนี่ยกระแสไฟบ้านเราบางทีคือตกลงมาต่ำกว่า 190 อีกด้วยซ้ำนะครับผมก็เรียกว่าเป็นการเช็คมาตรฐานของกระแสไฟนะแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ปรับแรงดันไฟนะหน้าที่ของเขาคือเป็นตัววงจรกรอง แล้วก็ในเรื่องของกรองทั้ง RF EMI แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ากระแสไฟ DC นะครับผมสำหรับในหน้าที่ของ ตัวคุมแรงดันไฟ คือตัวปรับแรงดันไฟจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะเขาเรียกว่า stabilizer ก็จะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งของตัวทำงานไปนะครับผม วันนี้ก็ต้องบอกว่า สินค้าตัวนี้ครับเข้ามาต้องบอกว่าเปิดตัวเนี่ยจริงๆ คือเปิดตัวไปปลายปีที่แล้วของเพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆตอนช่วงธันวาเท่านั้นเอง แต่ว่าเป็น hot product ตัวหนึ่งซึ่งเพิ่งจะไปออกงานที่อังกฤษมาด้วยนะครับผมต้องบอกว่าฮอตมากๆกับ item ตัวนี้กับราคาพิเศษเพียงแค่ 14,900 บาท บอกได้เลยว่าปลั๊กกรองไฟ เครื่องกรองไฟ ในราคา range ระดับนี้มีหนาวครับ อยากให้มาลองทดสอบกันกับ AUDIOLAB DC Block 6 6 ตัวนี้ ก็ใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากลองทดสอบนะ ก็แวะมาทดสอบฟังเสียงของอุปกรณ์ตัวนี้ตัวจริงได้ เราสามารถ เล่นแบบผ่านเขาหรือว่าจะต่อตรงกับปลั๊กผนังให้ได้ลอง test กันแบบจะๆได้เลยว่าอุปกรณ์ตัวนี้ให้ผลได้ขนาดไหน สามารถลองทดสอบได้ที่ HiFiTower ปิ่นเกล้าตรงข้ามเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ Contact ติดต่อนะครับ Facebook Line ของทาง Official ID @HiFiTower หรือว่าจะโทรศัพท์ติดต่อครับ 02-881-7273-5 ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยกับ AUDIOLAB DC BLOCK ตัวนี้เชิญมาทดสอบกันได้ที่ HiFiTower ขอบคุณมากครับ